ชุดแต่ง LXMODE ความเรียบหรูและความสปอร์ตที่ลงตัวที่เดียวในประเทศไทย อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ อ้าว สวัสดีครับพี่ตั๊กสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
อ่าน้องบิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
รถติดไหมฮะ รถติดนะ
นิดนึงค่ะ
ก็วันนี้ที่เรานัดกันไว้นะครับ ที่โทรคุยกันว่าจะเข้ามาดูในส่วนของชุดแต่ง LX Mode
อ๋อค่ะ
ก็วันนี้ชุดแต่งก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อที่
นะครับ
พี่จองไว้วันก่อนเนาะ
อ่าใช่ใช่ที่จองไว้ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็พร้อมจะดูแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ได้ได้เลยพาพี่ไปเลยก็ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ได้เลยครับเชิญเลยฮะ ครับผมและนี่ก็คือชุดแต่ง LXMODE นะครับนะครับทั้งหมดเลยที่เราเตรียมมาให้คุณลูกค้าได้ดูไว้นะครับก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาตนิดนึงนะครับก็ในเมื่อวันนี้เรามาแล้วก็ขออนุญาตไลฟ์สดละกันคุณลูกค้าที่อยู่อยู่ทางบ้านจะได้ชมกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่มีข้อมูลในการซักถามก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือจะ ติดต่อเข้ามาได้หลายช่องทางเลยเดี๋ยวเราขึ้นข้อมูลไว้ให้นะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแบรนด์ LXMODE เนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า LXMODE คืออะไร แอล เอ็กซ์ Mode เนี่ยก็ย่อมาจาก
อ๋อ
Luxury Mode
ค่ะ
Luxury ก็คือความหรูหรานะครับโหมดของความหรูหรานะครับ ออกแบบและดีไซน์มาให้เป็นชุดแต่งชุดนำเข้าแบบนี้
ก็คือทั้งชุดนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับผม
นำเข้าทั้งหมดนี่ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ก็คือแบรนด์ LXMODE เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกเลยว่า
อืม
Teddy Auto Sale ของเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ
นะครับ
ค่ะคือพี่พี่ไม่สามารถไปซื้อที่อื่นได้
อ่า ที่อื่นไม่ได้ครับผมเพราะว่าถ้าเป็นชิ้นงานแบบอื่นอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่กล้าการันตีว่าเป็นงานญี่ปุ่นหรือเปล่า
อ๋อค่ะ อ๋อแต่ถ้าซื้อที่ที่เท็ดดี้ซื้อกับทางเท็ดดี้เขาคือเรามั่นใจได้เลยว่ามันคือของแท้แน่นอน
นะครับผม ถูกต้องและที่สำคัญเพื่อเป็นการยืนยันว่าของแท้แน่นอนนะครับในส่วนของชุดแต่งพี่ตั๊กจะได้ชุดแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คืออันนี้คือใบ
ตัวนี้คือใบ certificate รับรองนะครับการันตีได้เลยว่าชุดแต่งนำเข้าตัวนี้นะครับเป็นงานของแท้
อ๋อค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเรา
อืมค่ะ
นะครับผมเพราะว่าต้องบอกเลยนะว่าในในท้องตลาดเนี่ยมันมีชุดแต่งหลายหลากหลายมากและบางชุดเนี่ยอาจจะเป็นชุดแต่งที่ไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่เพราะพี่ก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะซื้อชุดแต่งแบบไหนดีแต่พอเห็นของเท็ดดี้เขามีตัวนี้
อืมครับ ครับ ครับ
ก็เลยมาสอบถามทางน้องบิว
ครับ
ก็มั่นใจขึ้นถ้ามีใบรับรองให้แบบนี้
อ่าโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นมาดูในส่วนของชุดแต่งบ้างมีอะไรบ้างยังไงโอเค
ได้ได้ค่ะ
ชุดแต่งนะครับก็ประกอบไปด้วย ชุดสเกิร์ตหน้ากันชนหน้าแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับรับกับตัวรถเพิ่มความ
อ๋อ
luxury ขึ้นไปอีกเพราะว่ารถตัวนี้นะครับหน้าตามัน
ค่ะ
luxury อยู่แล้วพอยิ่งใส่ชุดแต่งสปอร์ตแบบนี้โอ้โห
อันนี้คือด้านหน้าเหรอคะอ๋อ
ถูกต้องยิ่งหรูหรายิ่งดุดันขึ้นมาอีกนะครับและเท่านั้นยังไม่พอชุดกันชนท้ายนะครับยังมาพร้อมปลายท่อคู่หลอก
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ความสปอร์ตขึ้นไปอีก
ออกความสปอร์ตเลยค่ะ
ใช่ได้รู้ความหรูหราแล้วก็ได้ความสปอร์ตด้วย
ค่ะ
นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับรถของพี่ตั๊กเนี่ยยังได้ในส่วนของชุดกันชนด้านข้างแบบนี้
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าชุดกันชนด้านข้างแบบนี้นะครับนอกจากได้ความหล่อแล้วเนี่ย เวลาพี่ตั๊กไปจอดอาจจะชิดฟุตบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเปิดมาชุดตัวนี้ก็ทำมาเพื่อรองรับตรงนั้นด้วย
ค่ะ เหมือนเหมือนช่วย save เรื่องสีอย่างนี้ค่ะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องอ่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับในชุดของตรงนี้ที่พี่ตั๊กได้ไปนะครับใครหลายคนงงนะครับว่าได้แบบนี้เลยเหรอใช่ครับตอนนี้ก็คือเรามีโปรโมชั่นนะลืมบอกไปมีโปรโมชั่นด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับที่พี่ตั๊กได้แบบนี้ไปคือชุดโปรโมชั่นที่พี่เลือกไว้
ค่ะ พี่ได้แม็กด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องมีแม็กด้วยอ่าแม็กก็จะเป็นแบบนี้เลยครับพี่ตั๊ก
ค่ะ ค่ะ
แม็กมีทั้งหมดสามสีให้เลือกเลือกรับไปนะครับ
อืม มันกี่นิ้วอะคะคุณน้องบิว
แม็กเป็นแม็กยี่สิบนิ้วครับผม
อ๋อค่ะ
นะครับสีแรกนะครับสีกันโครมนะครับสีกันโครมก็จะเป็นสี เทานะเทาควันบุหรี่แบบนี้เป็นเป็น silver แบบนี้นี่กันโครม
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสีดำ
อันนี้อันกลางค่ะ
นะครับ black chrome นะ black chrome เท่านั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของ silver silver chrome
อ๋ อ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกกันว่าสองตัวนี้เป็น
สวยเลย
limited edition นะครับจำนวนจำกัดเลยผมต้องบอกก่อน
อืม ก็เหมือนแบบอะไรอะไม่มีไม่มีที่อื่น
ไม่มีครับมีที่
แบบนี้เลย
Teddy Auto Sale เท่านั้นแหละครับพี่
อ๋อ ดีเลยค่ะ
เนี่ยสนใจตัวไหนฮะเลือกได้เลยฮะ
พี่เหมือนพี่จองไว้น่าจะเป็นตัวสีดำหรือเปล่า
โอ้ใจตรงกันเลยสีดำนะครับผมโอเคฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ชุดแต่งมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยแล้วก็ของเราตอนนี้เราเป็นโปรโมชั่นอยู่ก็คือถ้าคุณซื้อรถจากทางเราไปก็ฟรีชุดแต่งไปเลยมูลค่ารวมกว่า
ค่ะ
สองแสน บาทเลยครับพี่ลืมบอกไปสองแสน
ใช่ค่ะ
กว่าบาทเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับหาที่ไหนไม่ได้และยังเป็นของแท้แน่นอนด้วย
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปติดตั้งชุดแต่งให้พี่ละกันเนาะเดี๋ยวเชิญที่ห้องรับรองได้เลยครับตามไปเลยครับ
ได้เลยค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ
และนี่แหละครับพี่ตั๊กครับที่พี่ตั๊กได้เลือกไว้นั่นก็คือชุดแต่ง LXMODE นะครับและมาพร้อมกับล้อแม็ก LXMODE ยี่สิบ นิ้วที่เป็นลาย
อืม
Black Chrome
อ๋อค่ะก็คือ เซตนี้เป็นเซตที่พี่เลือกไว้ใช่ไหมคะน้องบิว
ถูกต้องเลยครับและที่สำคัญนะครับชุดแต่งพวกนี้นะครับยังมาพร้อมกับใบ certificate แบบนี้ด้วยครับ
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าใบ certificate ตัวนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าทางเทดดี้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวและ
ค่ะ อืม
ชุดนี้เป็นของแท้แน่นอนจากญี่ปุ่น
ได้ก็คือให้พี่ไปเลยพร้อมกับที่ชุดแต่ง
ถูกต้องเลยครับ
อ๋อได้เลยดิ
ก็คือชุดโปรโมชั่นที่พี่ตั๊กเลือกก็คือมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้แน่นอน
ค่ะ
นะครับเป็นไงบ้างครับฝากคุณผู้ชมนิดนึงฮะ
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือเอารถเข้ามาเอ่อใส่ชุดแต่งตัว LXMODE
ครับ
พร้อมล้อแม็กเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
ยี่สิบนิ้วครับ
ยี่สิบ นิ้วค่ะก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้ลวดอ่าชุดแต่งที่แบบตั้งใจไว้ไม่ผิดหวังนะคะ
อ่า สาวสาวสปอร์ตต้องแต่งกับชุดสปอร์ตแบบนี้
ได้ค่ะ ก็คือถ้าพี่ขับบนท้องถนนนี้แบบสปอร์ตไม่เหมือนใครใช่ไหมคะ
limited สุดแล้วครับพี่นะฮะก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับต้องการชุดแต่ง LXMODE แบบคุณลูกค้าท่านนี้นะครับก็สามารถติดต่อทางเทดดี้ได้ทั้งสี่สาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรามอินทราวิภาวดีบางนาและก็พระรามสองหรือจะเป็นนะครับในส่วนของช่องทาง ไลน์ แอด Official นะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ แอท teddyautosale นะครับ ไอ จี Instagram นะสาย Follow ก็ Follow กันเข้ามาได้หรือจะเป็น YouTube Channel นะครับดูย้อนหลังดูคลิปดีๆจากทางเราแล้วก็มีเช่นเดียวกันหรือจะเป็นช่วงนี้ New Normal นะฮะซื้อรถแบบง่ายขึ้นผ่านเว็บไซต์ก็มี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
อ๋อ
teddy auto sale ดอทคอม
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นสายที่โทรเข้ามาก็ได้มี call center รับสาย
ได้ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปและนี่คือรายการ Teddy มีมีเรื
เย่้ค่ะ
อง บ๊ายบายครับขออนุญาตไปส่งรถกันนะจ๊ะขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะน้องบิวขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ
เชิญเลยครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ